สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับวันนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ นี่พาพี่พาน้องมากินครับ ต้มกบพี่น้องต้มกบใส่ผักขะแยงอ่อนครับผักขะแยงนาหอมๆเลยครับ แล้วก็มีผักแพรวแหน่ต้มใส่หัวสิงไข่ข่าพี่น้องแซ่บๆครับมื้อนี้ได้ต้ม ต้มส้มใบมะขามอ่อนพี่น้องเบิ่ง อืมกบยามนี่ตัวใหญ่ๆเอฟๆเลยครับ อืมเบิ่งขาโอ ขาโอใหญ่ๆครับมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับมื้อนี้ มึง ซีมน้ำนัวก่อน โอ้ย เพิ่นบ่กินครับ สิซีมสู่เบิ่งผู้เพิ่นบ่กินพี่น้องขอมาต้มกบนาเนี่ยพอดำครับอันนี้คือกบนานะครับ แต่ว่ากบยามนี้มันตัวใหญ่ครับ อืม กบใหญ่ เบิ่ง อันนี้คือซีนคาโอพี่น้อง คาโอซีนลายครับซีนคาโอ ตัวใหญ่นี่บางคนเอาไปนึ่ง หืม ตัวใหญ่ ถ้าต้มบ่เปื่อย หนังมันสิเหนียวครับ แต่คันเราต้มเปื่อยมันก็สินุ่ม อืม หอมผักขะแยงนา พี่น้องถามว่าตัวใหญ่บ่พอดำเลย ห้าตัวนี่โลนึงครับมัน ตัวน้อยตัวใหญ่ปนๆใส่กัน ผู้เพิ่นบ่กินอยากซีมเบิ่ง หนังกบนี่แซ่บพี่น้อง เนื้อคือจั่งเนื้อไก่ หนังก็คือจั่งหนังไก่ ที่เราต้มไปเปื่อยนะครับ <coughs> ที่เด็ดก็คือหนัง ต้มกินเองครับ ให้มันสีส้มๆหน่อยจักหน่อย กบยามนี้มีแต่กบใหญ่ อีกจักหน่อยครับ ลูกกบ ลูกกบก็สิใหญ่คือกัน ยามใส่เบ็ด รอบก่อนจัดแบบซั่ว รอบนี้ต้มส้ม ต้มส้ม ใบผักขะแยงอ่อน แล้วก็ใส่หอมๆทั้งผักแพรวหรือว่าผักยี่หร่าบ่พี่น้องเพิ่นเอิ้น อืมเบิ่ง โอะใหญ่ๆครับ กินข้าวโอะเนื้อหลายๆ เบิ่ง สิเอาเนื้อขาโอะให้เบิ่ง อืม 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 บางคน ต้มป่น บางคนจีแจ่วจีป่นก็ได้ครับ ผู้บ่กินอยากให้ลองเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ว่ามันแซ่บส่ำใด แต่ว่าเป็นกบนานะครับมันจั่งแซ่บ สองตัวสิเบิดอยู่ครึ่งโล อืม นัวได้ใจขนาด โอ้ บักนี่บักเอฟๆเลยพี่น้อง เอฟๆใหญ่ๆเลยครับ นี่ กัดคาโตเลยพี่น้อง ขาโตหรือว่าขาโตมัน เป็นว่าง หลายคนอยากกิน ขาโตย ยามแลงๆครับมื้อนี้แดดอยากส่องแหน่จักหน่อย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เนื้อแบบเดียวกันเป๊ะเลยพี่น้องกับเนื้อไก่ เป็นเส้น หรือว่าบางคนอยากเอาไป <coughs> ผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดผัดกะเพราแซ่บคือกันครับผัดพริกแกง อืม โอ้ย น้ำนัว ส้มไปรวย เอ้าเหลือสองตัวพี่น้องเอ้ยอิ่มครับ เหลือตัวบ่ใหญ่ปานใด <laughs> ตัวนี้ใหญ่แน่พี่น้อง ต้มกบแซ่บๆกบนาใส่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับลมเย็นๆยามแลงๆพี่น้อง หน้าเพิ่นดำพี่น้องสียังบ่ทันได้เขียวปานใดครับแต่ว่าบัดเทื่อแล้วงามเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่น บ่คือหน้าพ่อดำเอาแซ่บๆครับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นบ่กินต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนครับแต่ว่าผู้เพิ่นกินครับมาเด้อแซ่บๆพี่น้อง แต่ว่าเสียนิดนึงมื้อนี้กบบ่ไข่ปานใดครับแต่ว่าเป็นตัวแม่อยู่สงสัยไข่ออกแต่รอบก่อนแต่ก็ แซ่บคือเก่าครับกบ กบนาเพราะว่ามันสิมันเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอีกยามหนึ่งนี่กบน้อยเวลาเราป่นเราสิป่นเบิดกระดูก กินกับต้มหน่อไม้ไล่ครับ เอาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามผู้บ่ทันกดติดตามผู้ติดตามให้แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อหรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจครับบ่ว่าสิเป็นน้องงัวบ่ว่าสิเป็นอึ่งแม่ไข่ครับบ่ว่าสิเป็นทางเห็ดเอ่อ เห็ดละโงกบ่ว่าสิเป็นทางเห็ดเพาะบ่ว่าสิเป็นทางหน่อไม้ต้องการหยังครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ